มาปล่อยปลาโค้งกันนะคะ
ตามไปเล่วิถีชีวิตประมงชายฝั่งเลี้ยงปลาพงในกระชังปลาสามน้ำนี่จับส่งแม่ค้ามาเลยนะเพื่อนๆนะนี่วันนี้มาปล่อยเอื้นล่าว
หวังที่เรามีแรงมีกำลังเราก็ทำนะคะสะสม เป็นทุนสำรองเอาไว้ใช้ในครอบครัวเอานี่กระชังของบ่าวนานนะคะ อืม อืม แข็งแรงแข็งแรง อืมของบ่าวนาน ก็กร่อยตัวค่ะ มีลมหายใจก็ต้องสู้กันไป
โรงเรียนกับโรงเรียน
ปลากรปล่อยปลากรปล่อยปลากรแล้วจะเป็นสิริมงคลสิริมงคลสิริมงคลดีดีเฮงเฮงปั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 ง ได้ตอนโตได้ราคาดีขายดีขายดี อยู่ครบอยู่ครบ ทุกตัวทุกตน วันละไม้พอนาน
นี่แหละครับโอ้
อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้
สู้สู้ สู้
สู้
เงินแสนครับเงินแสน
สู้เพื่อลูก
เงินแสนหนึ่งหมื่น
กำเงินแสนนะรอบต่อไป
ปล่อยเสร็จแล้วก็ไปหาเหยื่อแล้วพี่น้อง